ไม่เอามาไม่เอาก่อน
อืมทำไมเน็ตปิงวะ
Be advised, Op four has found a bomb. Ten seconds remaining.
ทันไหมวะ
เฮ้ย
อุ้ยไม่ทัน
โทษไอ้
Down to five seconds.
มึงพีได้มึงพีก่อนก่อนเลย
Op four has located a bomb.
กูไม่ทัน
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
มึงนำไหมภูมิ
เอามึงก็รีบเปิดดิ
You will be detected if you remain in this area.
หนึ่งตัว
You have been spotted.
มีแค่ตัวเดียว
ตัวเดียวมาแค่ตัวเดียวมามาแค่ตัวเดียวเข้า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 ซ้ายเข้าซ้าย
ตัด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  ภูมิมีแพ็กเปล่า ระเบิดด้วยรู้เลยอ๋อมึงไม่ได้อิมแพ็กหรอก
ไม่มีไม่ มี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  มีมีมีลืมลืม
ไม่ระเบิดนี่
มาลงกูเลยนี่แหละ
กูผิด
ถอยถอยถอยมันมามันมามันมา ไปเลยขอเงียบก่อน ชั้นบนชั้นสอง
ใช่ไหม
อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินอย่า
ใครโดนฮิวใครฮิวขับคานนั่นนึงขับกูไปกูไปหาขับคานก่อน โอ้กูเข้าไซด์เด้อ
เข้าเลย
ขับคาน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 
Op four, last operator standing.
ใครแม่งล้าคิวกูวะ
Friendly's victorious.
ขับ คาน
Hostiles eliminated.
กู
สอรี่
ใครใครเหยียบแท็บฟอสกู
อ๋อไม่ใช่ เข้ามาเก็บสอง
กูได้กูได้ยินคนคนเหยียบแท็บอยู่อะ
เหรอ
เออ
มันน่าจะเหยียบแถบมึงตาย แต่ทำไมมึงไม่ได้คิว
มันไหม spawn peek อะ spawn peek มันไหม
ไป มันน่าจะกลัวแล้วแหละ
ไม่กูบอกว่ามันไหม
ฮะ
กูบอกว่ามันไหม
ไม่โดนสักตัวกูยิงไม่โดน
กูถามว่ามันไหม
มัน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 มากมาก
เออ
เอาอีกเปล่า ไม่เอาละ จะเล่นหลอดทาชันก้า ไม่เอาดีกว่าเล่น
Protect the bombs.
ลุก spawn peek
ทุบได้ไหม
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
เดี๋ยวเราไป
รักขอโล่ตรงนี้หน่อยที่หนึ่งได้ไหม
โล่อะไร
โล่ โล่
โล่อะไร
โล่
ไอ้ควายแล้วกูจะเอาแท็บไปไว้ตรงไหนล่ะ
ก็เอาไว้ตั้งโต้งนั่นแหละ
ไม่มีใครอันนั้นเลยวะ
มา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 ตามมาตามมา
ไม่มีหน้าต่างเลย
Down to ten seconds.
ตามไปไหน
spawn peek spawn peek
เอาจริงอะ
Down to five seconds.
เออ
ไม่ได้เอาไอ้นั่นมานะแต่ไม่เป็นไรกูใช้ก็ได้ กูเดาว่ามันจะ
Bomb located by Op four.
มีมันจะมาซิวเวอรี่
You have entered an enemy-controlled area. Leave now. You have been spotted by hostiles. Fall back.
เอ้ามึงไม่ได้เล่นด็อกเหรอ
เออ
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
กูเห็นมันอยู่เลยเดี๋ยวนะ
Your location has been compromised.
ยังยังไม่หมดกูเห็นมันอยู่อยู่เลยมันแอบมันแอบมันหลบมันหลบ รอ peek รอ peek
แตก
มัน peek ด้านบนเหรอ
มีอยู่มันมีมีด้านบน
กูเห็นแค่ตัวเดียวอ่ะงั้นแสดงว่าตรงนี้หมดแล้วแสดงว่าตรงนี้หมดแล้ว
วิเชื่อ
ตรงไหน อุ้ย
ขวา
หายาน่ะ
สปอมใช่ไหม
ไอ้ยาน่าลากปลอม
โอเคโอเค
ยาปลอมลากปลอม <coughs> สำลักเสลด ตรงไหนตายตรงมัน
โอ้ในห้องออฟฟิศ อย่าหน้าห้องออฟฟิศ เฮ้ยมึงอ้อมหลังดิเอ้ยยาน่าอยู่ในออฟฟิศอยู่ในห้องนี้
Surprise, motherfucker.
นะขวา
อุ้ยเหี้ย ทำไมกูไม่เห็นวะ